นะคะกับเกมที่จะพบกับญี่ปุ่นวันนี้มองยังไง
ก็จริงๆแล้วนะครับญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้มากกว่าเขาในเรื่องของการเล่นมีความอดทนที่จะเล่นกับบอลที่มีความเหนียวแน่นนะครับผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับเราในวันนี้ครับ
การซ้อมที่สนามจริงเป็นไงบ้างครับโค้ชวันนี้
ก็เราก็ต้องมาปรับแสงนะครับในเรื่องของแสงไฟเองเรื่องของสภาพสนามเองให้นักกีฬาได้เกิดความเคยชินเพราะว่า วันนี้จริงๆเนี่ยเราก็จริงๆว่าจะซ้อมเบาๆนะครับเพื่อจะเล่นตอนเย็นแต่ว่าปัญหาก็คือในเรื่องของการที่เราเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับซ้อมแล้วก็ปรับสนามเนี่ยเราก็ต้องมาใช้โอกาสตอนเช้าเนี่ย เพื่อทำให้นักกีฬาได้ปรับตัวได้เร็วขึ้นครับผม
ตัวผู้เล่นที่โค้ชน่าจะส่งลงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับโค้ช
ก็ต้องดูความสมบูรณ์นะครับต้องดูสภาพตอนเย็นอีกทีว่าใครที่สมบูรณ์แล้วก็ในเรื่องของการใช้เนี่ยเราก็พยายามใช้งาน ให้ทุกคนให้เต็มที่ในเรื่องของเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬา และก็พัฒนาขีดความสามารถให้ทีมเราดีขึ้นครับ
ทีมเป็นยังไงคะกับความพร้อมของตัวเองวันนี้
ก็วันนี้เราก็ได้มาซ้อมระบบทีมตั้งแต่เช้าเลยค่ะหลังจากที่เมื่อวานเราไม่ได้มาวันนี้ก็ปรับเรื่องความเข้าใจในทีมมากขึ้นค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องของเกมเย็นนี้ค่ะ
ทีมพูดถึงคู่แข่งหน่อยญี่ปุ่นที่เราต้องเจอถือว่าเราเคยเจอมาแล้วในลีกหลายคนเลย
สำหรับญี่ปุ่นก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแบบระบบทีมเขาเหนียวมากเราก็ต้อง เหนียวสู้กับเขาค่ะแล้วก็ไม่ท้อที่จะเล่นกับเขาค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างครับกับเกมแมตช์นี้
คาดหวังก็เล่นเล่นให้เต็มที่ค่ะเล่นให้มีความสุขค่ะผลจะออกมาไงก็ ต้องยอมรับมันค่ะ
Under สูงนิดนึง under สูงนิดนึงฮึบโอเค สูงปรับแสงเลยปรับแสง ซ้ายและขวาซ้ายและขวา